สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี<ๆ>้ทางร้านนะคะมาเปิดตัวสินค้าใหม่นะคะตัวปั๊มน้ําอัจฉริยะนะคะของยี่ห้อออนเซ็นนะคะตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นท็อปขึ้นนะคะจากที่ตัวแรกนะคะตัวนี้เป็นตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะคะก็ะคือตัวนี้ประสบความสาเร็จมาแล้วนะคะแต่ด้วยที่แบบว่าลูกค้าค่ะอยากจะได้ตัวที่ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็เป็นรแบบระบบอินเวอร์เตอร์ดูดีขึ้นใช้น้ําได้แรงขึ้นนะคะเราเลยมาตอบโจทย์ลูกค้าโดยการที่เราทําตัวนี้ขึ้นมานะคะนี่นะคะดูเทียบขนาดกันคือมันจะคนละไซส์เลยแล้วก็มอเตอร์กก็จะะะใหญ่ว่วานะคะ แต่ถ้าใครสนใจตัวนี้ก็ยังสั่งซื้อได้นะคะเรายังมีจําหน่ายส่วนเดี๋ยวเรามาอธิบายตัวนี้กันนะคะตัวนี้จะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะคะนี่นะคะ,ะตัวนี้เป็นปั๊มน้ําอัตโนมัตินะคะด้วยที่แบบตัวนี้นะคะ่ะมันจะมีเซ็นเซอร์นะคะตัดน้ําอัตโนมัตินะครับจากปกติตัวนี้จะไม่มีเดี๋ยวเรามาเทียบดูกันดี่นะคะเห็นปะ่ะไม่มีนะคะ แต่ตัวนี้นะคะจะมีระบบเซ็นเซอร์นะคะราคามันก็เลยอาจจะแพงขึ้นนะคะโดยที่แบบว่าถ้าน้ามันไม่มีการไหลผ่านของผ่านตัวเครื่องเลยตัวนี้จะตัดอ,ตอัตโนมัตินะคะก็คือเขาเรียกว่าแผงวง,งจรอัจฉริยะนั่นเองนะคะแถมตัวนี้นะคะจะเป็นใบพัดทองเหลืองแท้ๆนะคะทําให้แบบว่าไม่เป็นสนิมง่ายนะคะแล้วก็ตัวยตัวนี้อ่ะมาดูคุณสมบัติการตัวนี้นะคะจะอยู่ห้าว้หบาทเลยนะคะแรงๆกันไปเลยนะคะแล้วก็ ปริมาณน้ํา50ลิตรต่อนาทีดุลลึก9เมตรนะคะแล้วก็มี IP44 นะคะก็คือป้องกันความชื้นนะคะทําให้แบบมอเตอร์อะคะ่ะทำงานได้ดีขึ้นเหมือนแบบไล่ความชื้นออกจากตัวเครื่องได้ดีขึ้นนะแล้วก็มี i s o 9 1อันนี้คือเราผ่าน QC มาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ท่อขนาด1นิ้วออก1นิ้วนะคะมาพร้อมฝาครอบนะคะ แล้วก็อ่ะมอเตอร์ตัวนี้ก็เป็นทองแดงมาพร้อมถาด ABS อย่างดีนะคะแล้วก็แถมฟุตวาลไปให้หนูชุดด้วยนะคะตัวนี้เป็นกันน้าไหลย้อนกลับนะคะเวลาที่ลูกค้าไปใช้ในสวนในสวนนะคะเราสามารถที่จะใส่ตัวนี้ได้แล้วก็มีข้อต่อให้ใส่ใส่สย่างอะไรอย่างนี้โอเคอ่ะตัวนี้มอเตอร์ก็ใหญ่ด้วยนะอย่างที่บอกแล้วก็มีพร้อมใบพัดใบพัดระบายนะคะด้านหลังนะคะอย่างดีแล้วก็ตัวนี้จะมีคีบระบายความร้อนด้านข้างอ่ะดูดูดูด นะคะตัวนี้จะมีคลิระบายความร้อนด้างข้างทาให้แบบว่าระบายความร้อนได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันให้ดูนะคะเปิดเครื่องนะคะตัวนี้จะเปิดปิดตามการทํางานของก๊อกน้ํานะคะอ่าเริ่มจากเปิดนะอ่าเร่ทงานแล้วค่ะตัวนี้พวกนีค่ะเครื่องน้ามันจะมาเยอะกว่าปกตินะคะอ่าแล้วเดี๋ยวเราปิดกันนะคะเดี๋ยวเครื่องจะอยู่ทำงานอัตโนมัติอ่ะ เห็นไหมคะเครื่องก็จะหยุดแล้วนะคะตามนี้เลยนะคะมาพร้อมกับอย่างที่บอกฝาครอบนะคะถ้าสมมุติใครจะใช้แบบว่าไม่ใช้ฝาครอบนะคะก็สามารถทําเป็นฝั่งทาน้ําออกนะคะได้ออกตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะก็คือมีสองฝั่งในการทําน้ําออกนะคะทางเข้าก็จะมีเขียนอินกับเอาตตามนี้เลยนะคะก็คือประกอบตามรูปแบบนี้เลยถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะก็แจ้งชื่อเบอร์โทรเข้ามาให้กับแอดมินได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ นี่นะคะเราเริ่มเอาขึ้นนะคะให้น้ำไม่มีนะดูซิว่าเครื่องจะใช้เวลาในการตัดกี่นาทีนะคะนี่ยคะ่ะเครื่องก็ยังทำงานอยู่นะนี่คน้ำไม่มีแล้วนะนี่เราเปิดวาล์วเดี๋ยวเราขอเร่งสปีดค,ความเร็วนะคะจะได้ไม่ต้องรอนานกันนะคะความพิเศษของปั๊มน้ำอัจฉริยะตัวนี้นะคะจะมีการตัดน้ำอัตโนมันนะคะเมื่อน้ำไม่ไหลผ่านนะคะ เพื่อกันมอเตอร์ไหม้นะคะแล้วก็ยืดอายุการใช้งานให้นานขึ้นนะคะทางร้านนะคะมีเทสมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะตู้นี้นะคะจะตัดประมาณ2ครั้งนะคะรอบแรกเหมือนจะตัดเพื่อเช็คว่าน้ำไม่มีจริงหรือเปล่านะคะส่วนรอบที่2นะคะอันนี้คือจะตัดแบบยาวเลยนะคะเพื่อเซฟมอเตอร์นะคะเดี๋ยวเรามารอชมรีวิวนี้ดูกันนะคะว่าจริงหรือเปล่านะคะ รอไปประมาณ3ามนาทีนะคะเครื่องก็จะตัดเองนะคะแล้วเดี๋ยวมันก็จะเริ่มทํางานใหม่นะคะ ประมาณ5นาทีนิดๆนะคะเครื่องก็จะหยุดเลยนะคะก็คือจะมีการตัดสองรอบนะคะรอบแรกถ้าน้ำไม่มีก็คือจะตัดเสร็จปุ๊บมันก็จะทำงานใหม่อีกประมาณ5นาทีนิดๆก็คือเครื่องก็จะหยุดเลยนะคะก็คือจะไม่ทำงานเลยเห็นนะคะไม่มีเสียงเลยนะคะหยุดไปเลยนะคะ